เปลี่ยนสี
자세히 알려드리겠습니다. 시원해도 전자담배와 함께 행복하세요. 감사합니다.
30 ตุลาคม ปี 2564 ครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ เกาหลีใต้ครับ ฤดูหนาวครับ ฤดูใบไม้ร่วงครับ ที่นี่ประเทศเกาหลีใต้ครับ ฤดูใบไม้ร่วงครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
นั่งนะเขาข้าไปเรียกอัน
มันมีกินห้องท้อง กินห้องท้อง
เปิดไปวะ
ให้มันพาไปเรียก ไปหาซื้อ
อ๋อลูกชิ้น 20 บาท
วันหยุดพักผ่อนครับ2 วันครับเถ้าแก่พามาเที่ยวครับ เถ้าแก่พามาเลี้ยงครับ ปลอบขวัญครับ ทำงานหนักทำงานเหนื่อยครับ เถ้าแก่พามาเที่ยวครับ แก่พามาเลี้ยงครับ ฤดูใบไม้ร่วงครับฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เรานอนโรงแรมครับ เกาหลีใต้ครับ เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ ฤดูหนาวครับ ใบไม้เปลี่ยนสีครับสวยๆมาฝาก ดูครับ สวยมากสวยมาก ดูใบไม้เปลี่ยนสี ออกมาหากับข้าวครับ ไปมาแวะเซเว่นครับเรามาเซเว่นครับ มากับข้าว มื้อเช้าครับ เราจะเช็คอิน ที่นี่ครับเที่ยงครับ เที่ยงเราออกเดินทางครับ เถ้าแก่พาไปเลี้ยงไปต่อครับไปเที่ยวต่อครับทริปวันหยุดเรา2 วันครับ 29 30วันหยุด2 วันครับเราดูว่าใบไม้ เปลี่ยนสีสวยมากสวยมาก ใบไม้เปลี่ยนสีครับสวยมากสวยมาก ยังสูบยา
ไปเล่นนัดเด้อ ของไอ้นัด